ครับผมเจออีกรังครับผ่านปากครับเอาครับ รังใหญ่มากครับดูครับหัวน้ำหวานครับ รังอ่อนกำลังกินเลยครับ รังนี้ครับ สวยจัดเลยครับรังนี้ครับ สุดยอดครับ ตัวอ่อน หัวน้ำหวาน โอ้โห หวานทั้งนั้นเลยครับนี่ครับอยู่ใน รวงเกสรครับ อีกรังนึงไม่ถ่ายให้ดูครับ อยู่บนรถครับ มาเอาครับ ครับเดี๋ยว เก็บเสร็จทุ่งนะครับ ครับ เดี๋ยวไปดูรัง อยู่ที่รถนะครับ ว่ารังใหญ่หรือเปล่าครับไปครับ
ของนี่ที่แล้วถอดเลย
นี่ครับ รังแรกที่เอาครับ
เลยถอดที่
ยังขึ้นดู ใหญ่เหมือนกันครับ วันวานปิดตาครับ สุดยอดครับ ตัวอ่อนก็กำลังกินครับ แต่รังนี้ครับใหญ่กว่าครับ ตัวอ่อนก็สวยครับน้ำหวานครับ ใหญ่มากครับ สองรังครับ สุดยอดครับไปเก็บใส่ถุงครับ กลับบ้าน ครับผมเจออีกรังหนึ่งครับ ต้นมะขามครับ นะครับดำๆครับ อยากให้ผ่านบ้างครับลนควันครับ ไปเดี๋ยวจะขึ้นไปเอาตัดลงมาให้ดูครับรอสักครู่ครับ ลงมาครับ ลงมาแล้วครับผม น้ำหวานอยู่ในรวงนะครับ เต็มอยู่นะครับ ตัวอ่อนก็ พอได้กินครับ เดี๋ยวเอาไปกินครับรังนี้ครับ ไปครับ ครับผมวันนี้ก็พอแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องผมด้วยนะครับ ช่องหนุ่มบ้านป่าใต้ครับ ตอนนี้ก็เที่ยงนะครับได้เวลากลับบ้านแล้วครับ เดี๋ยวมาหาใหม่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ผมช่องผมด้วยนะครับ ช่องหนุ่มบ้านป่าใต้ครับ ครับ สวัสดีครับ